สวดมนต์สวดคาถายังไงให้ได้ผล วันนี้แม่หมอจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของคาถาเงินล้านนะคะ ต้อง ขอสวัสดีก่อนนะคะ คุณผู้ชมที่ติดตามหรือผ่านมารับชมคลิปของแม่หมอทานตะวันทุกๆท่าน วันนี้แม่หมอจะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องของคาถาเงินล้านว่าสวดยังไงให้มันได้ผล เพราะว่าโดยส่วนตัวแม่หมอเป็นคนที่สวดมนต์บทนี้อยู่แล้ว แล้วมีความเชื่อมั่น แล้วก็มีความศรัทธาเคารพนับถือในบทสวดนี้มากๆ ก็เลยอยากจะแชร์ให้คนที่ติดตาม แล้วก็คนที่ได้ผ่านมาเห็นคลิปนี้ ให้ได้รู้ไปด้วยกัน อันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ คิดขึ้นมาเอง แต่เป็นเรื่องที่ได้ศึกษามาจากเรื่องราวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่ท่านได้เผยแพร่เอาไว้ จะขอพูดถึงที่มาของคาถาเงินล้านนี้ก่อนเนาะ คือเป็นช่วงที่ตอนนั้นน่าจะมีการสร้างวัดกันนะคะ แล้วมันหยุดชะงักลง มันสร้างไปต่อไม่ได้ด้วยเรื่องของปัจจัย แล้วก็ด้วยเหตุผลอื่นๆที่การสร้างมันไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ ก็เลยมีการขออนุญาตให้ใช้พระคาถาเงินล้านเนี่ยเผยแพร่ อนุญาตให้เผยแพร่ให้ประชาชนญาติโยมได้ใช้กัน เพื่อที่ว่าพอญาติโยมนั้นน่ะมีความคล่องตัวมากขึ้น การดำเนินการสร้างวัดมันก็สามารถดำเนินการไปต่อได้ ดังนั้นแม่หมอไม่แปลกใจนะคะ ว่าคนที่มีบุญสัมพันธ์กับพระคาถานี้น่ะจะเป็นคนที่ชอบทำบุญ แล้วก็มีจิตใจที่ฝักใฝ่ต่อการทำบุญสูงมากๆ แล้วถ้าเราพูดถึงว่าสวดยังไงให้มันได้ผลล่ะ โอ้โห มันไม่ยากเลย อันดับแรกนะคะ ต้นจิตก่อนเลย ต้นจิต ต้องมีความเชื่อมั่น แล้วก็มีความศรัทธาในพระคาถาบทนี้ให้มากๆ ข้อ2ก็คือจำนวนการสวด ต้องมีการสวดแบบจริงจัง แล้วก็สม่ำเสมอ แน่นอนนะคะว่าคนที่สวดมากก็จะมีความคล่องตัวมากกว่าคนที่สวดจำนวนน้อยๆ ก็คือช่วงแรกๆนะคะ ที่ใครยังไม่เคยสวดคุณก็อาจจะเพิ่มเป็นวันละ9จบก่อน ภาวนา9จบ9จบ9จบไปเรื่อยๆ แล้วก็ในแต่ละวันก็มีการเพิ่มกำลังสวดเข้าไป วันละ9จบเป็น18จบไปเรื่อยๆ จนถึง108จบ พอถึง108จบแล้วอยากจะเพิ่มกำลังให้มากกว่านั้นน่ะ มันก็ย่อมทำได้เสมอ เพิ่มกำลังไปเรื่อยๆ มันก็จะยิ่งดีมากๆเลยทีเดียว คือท่านบอกว่าการสวดที่ได้ผลดีนั้นคือการภาวนา ภาวนาแบบช้าๆ จับให้ลมหายใจเนี่ยภาวนาตามไปด้วย ไม่ใช่การสวดแบบจำๆเอาจำนวนเอาให้ครบ9จบเอาให้ครบ108จบ ไม่ใช่การสวดให้ครบแบบเน้นจำนวนแต่เป็นการภาวนา ท่านบอกว่า ใช้คำว่าสวดพระคาถาเงินล้านให้เป็นกรรมฐานให้ได้แบบนั้นเลยนะคะ จับจุดอยู่ที่ศูนย์กลางกาย แล้วก็ตั้งจิตภาวนาให้มันดิ่งไปเรื่อยๆ ดิ่งไปเรื่อยๆ แบบไม่มีที่สิ้นสุด อันนี้ก็ไม่ใช่เฉพาะกับคาถาเงินล้านนะคะ ใช้ได้กับทุกบทสวดเลย มีผลกับทุกบทสวดมนต์เลย ต่อมานะคะสำหรับคนที่มาสายพระคาถาเงินล้านเนาะ การที่จะสวดคาถาเงินล้านให้ได้ผลดี ให้มีความโชคดีทางด้านการเงิน ให้การเงินคล่องตัวเนี่ย นอกจากการสวดแล้วการภาวนาจิตให้เป็นกรรมฐานแล้วอ่ะ ยังต้องทำบุญเก่งอีกด้วยนะ เพราะถ้าย้อนกลับไปที่จุดประสงค์ในการเผยแพร่พระคาถาเนี้ยทุกคนก็จะเก็ตทันทีเลยนะคะว่าทำไมต้องทำบุญ การที่เราได้เงินมาใช้ในชีวิตประจำวันน่ะมันก็ไม่แปลกเนาะ แล้วก็นำเงินนั้นน่ะมาลงกับบุญมาทำบุญด้วย ทำบุญสม่ำเสมอ ทำบุญแบบเป็นประจำ ทำบุญแบบไม่ขาด จะทำบุญเกี่ยวกับการบวชพระบวชเณร การถวายสังฆทาน การสร้างวัดสร้างพระสร้างโบสถ์ ทำบุญกฐิน ทำบุญทอดผ้าป่าอะไรก็คือได้หมด แต่เน้นทำเป็นประจำแล้วก็สม่ำเสมอและอย่าขาดบุญ อารมณ์แบบยิ่งให้ยิ่งได้รับเลยนะคะ จะแจกโรงทาน จะทำโรงทานหรือจะอะไรก็ตาม เพราะในหนังสือที่แม่หมอศึกษามาท่านเขียนไว้ว่า เงินเข้ามาเป็นเทออก ยิ่งเทออกก็ยิ่งเข้ามาแบบนี้เลยนะ อันนี้คือสิ่งที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเผยแพร่เอาไว้เลย ดังนั้นนะคะใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับพระคาถานี้ก็สามารถแชร์คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ไว้ได้ ใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็สามารถแชร์ออกไปให้คนอื่นได้เห็น อันนี้ก็จะได้บุญเหมือนกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ